ได้ได้พอได้พอได้
โดนหัวให้เข่าเข่า
ไม่ไม่พี่คือโดดข้างๆนี้ไง ลองดูเฉยๆไง
จะเจ็บนะเว้ยมันไกลไป
เหยียบเข้ามาหน่อยดิหุย
อย่าทำอย่าทำเล่นอย่างอื่น
เดิงเอาลูกเมื่อกี้ใหม่ดิที่หยิบ
ที่กูลองแล้วไอ้เหี้ย
เดิงหยิบลูกจากไอไอไอเฮงอีกเมื่อกี้เอาอีกแล้วลูกดิ
เหรอมาเองถือให้พี่หน่อย
ยังไม่ได้อ่านไง
แฟนพี่จะอัด
<laughs>
เอาไปที่ก๊อฟมานะ เดินหน้าหน่อยเดินไปอีกนิดเดินหน้าอีกนิดเออ
เอวเอวเอว
เอ้ยพออัดแล้วไม่ได้เลยอ่ะ
ลองดู แล้วเอ้ยเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวนะ
จับซ้ายรับบอลอ่ะแล้วผมพูดแล้วดึงมาขวา
เดิงเอาใหม่ดิ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ไม่ได้อ่านแต่เมื่อกี้ลืม เอาใหม่ดิ
เหลือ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 จับซ้ายลงวิ่งขวาหน้าหัว
ซ้ายลงเข้าขวา
หัวมันยากไปว่ะ
เอาใหม่เอาใหม่ลองดูลองดูเวลาจับลูกไม่ถูก
เองน่าจะได้
ซ้ายมาขวา
เตี้ยไปเปล่าต้องไอเฮงถืออ่ะ ต้องไอเฮงถือป่ะมันจะได้สูงสูง เออมันจะได้หยิบแล้วถึงเลย
เอาเลยพี่เอาเลย
ลุยเมื่อกี้บอกว่าอะไรนะ บอกอะไรอะไร โรงแรมนี้
อะไรวะ อ้าว
ตอนที่เองถือเมื่อกี้ดันไม่ได้กดอัดมันสวยอยู่
มากมาก
วันนี้เรา